โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Dirak อันดับ1ประเทศไทยชื่อว่าเนียบคุงนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็มี FC ทางช่องของผมเนี่ยขอมาเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นฮีโร่สาย mage เนาะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันนะว่าการเดินเกมของ Dirak อันดับ1เนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นการเดินเกมแล้วก็การใช้ skill ยังไงนั่นเองนะครับเขาเล่น Dirak ไปทั้งหมด 1,525 เกมอัตราชนะ 59.8% นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป 405 เกมอัตราชนะ 59.3% นั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเทมที่เขาจะออกในเกมนี้นะครับผม ส่วนเรื่อง rune เนี่ยผมก็จะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Dirak กันนะครับ passive ของ Dirak นะครับ เมื่อ HP หรือว่าเลือดของ Dirak หมดเนี่ย ก็จะสามารถใช้ mana เพื่อมาต้านความเสียหายแทนได้นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆ ก็คือใช้ mana มาแทนเลือดนั่นเองนะครับผม skill ที่1เนี่ยจะเป็นการปาบอลเวทออกไปนะครับ สร้างความเสียหายเวทนะครับ แล้วถ้าบอลโดนศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการผลักศัตรูถอยหลังนั่นเองนะครับ เมื่อใช้โดนกับพวกฮีโร่ที่มีสัญลักษณ์ดวงดาวบนหัวนะครับ ก็จะทำให้ skill 1 reset ทันทีนั่นเองนะครับผม ส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็นการวางวงไปยังจุดที่กำหนดนะครับ เมื่อกดอีกครั้งเนี่ยจะเป็นการเรียกอุกกาบาตออกมาเนาะ เมื่อโดนศัตรูเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูถอยหลังนั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti นะครับก็คือการสร้างโล่นะครับ สร้างโล่ป้องกันความเสียหายจากระยะไกลนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อครบ 2 วิก็จะสามารถใช้ ulti ได้อีกครั้ง นั่นก็คือการยิงแสงเลเซอร์นั่นเองนะครับผมเป็นความเสียหายเวทเนาะผมไม่แน่ใจนะครับว่าแสงเลเซอร์เนี่ยมัน ถึงครึ่ง map หรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะครับ skill ulti เนี่ยตอนยิงแสงเลเซอร์เนี่ยมันแรงมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Dirak นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหัดเล่นฮีโร่ตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่าจะมีการ combo ยังไงนะครับ เจ้าตัวบอกมาเองเลยนะครับ ถ้า combo ดีๆเนี่ยสามารถปล่อยลูกบอลได้สูงสุด 4 ลูกเลยนะครับ ก็คือ skill 1นั่นเองเนาะแต่ว่าต้องติดสัญลักษณ์ด้วยนะครับ ถึงจะใช้ skill 1ได้รัวๆเนาะ ฮีโร่ตัวนี้นี่มันก็ไม่ได้เล่นง่ายจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นยากจนเกินไปเนาะระดับก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับผม ลองไปหัดเล่นกันได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ใน teamfight มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอีกฝั่งเนี่ยเป็นพวก carry ป่าหรือว่า carry 2ตัวนะครับผม เพราะว่า ulti เนี่ยจะเป็นการป้องกันการโจมตีจากระยะไกลนั่นเองนะครับ อันนี้ combo อัดกำแพงนะครับ คิกซี่ตายไหม โอ้โห เมื่อกี้น่าจะ flicker หนีนะครับ คือถ้าคน combo เป็นนะครับ ดักพุ่งเก่งๆเนี่ย combo ชุดเดียวก็น่าจะตายนะครับ แล้วคิกซี่เรียบร้อยครับผม ก็เน้นอัพไปที่ skill 1นำนั่นเองนะครับ เป็น skill ปาลูกบอลเนาะ เป็นข้อดีตรงที่ว่า passive เนี่ยแหละครับ เมื่อเลือดเราหมดเนี่ยก็จะสามารถใช้ mana แทนเลือดได้นะครับ แต่ถ้า mana หมดก็จะตายนั่นเองเนาะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เป็นฮีโร่ที่มี skill ค่อนข้างครบนะครับ skill CC stun เนาะ เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม นี่ก็มาเคลียร์บนให้เพื่อนเนาะ skill 2เนี่ยสามารถเช็คพุ่มได้ด้วยนะครับ ก็น่าจะขึ้นไปเติมเลนบนนะ ช่วยเพื่อนข้างบนนะครับ ชิ้นแรกก็มาแล้วนะครับผมเป็นอากอนนี่เนาะแล้วชิ้นต่อไปก็จะเป็นสเวลเฮนเดอร์นะครับ ลัมเบอร์ยกไป1ทีนะ แต่อ้อยจะตายนะ ยังไงครับ ต้นเกมยังไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็นสกอร์ตามด้วยนะ โอ้โห รอดไหม จังหวะนี้สวนครับ สวนลูกบอล แล้วกำลังยิง ulti เรียบร้อยครับผม 2 ตัวนะ เฮ้ย 3 ตัวนี่นะ ได้มา3 kill นะครับผม เรียกว่าสวนแบบ ทีเดียวเลยนะครับ ผมถึงบอกไงว่า ulti Dirak เป็น ulti ที่ค่อนข้างแรงนะครับ เหมาะสำหรับปิดฉากหรือว่าปิด fight ได้เลยนะ skill นี้ แล้ว rank ที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมลืมบอกเลย ประมาณ 105 ดาวนะครับ คือดาวสูงมากๆเลยนะครับผม อีกฝั่งนี้ก็แบบเก่งไม่แพ้กันเลยนะครับ โอเคก็ได้แล้วนะครับผมเป็น Swell Hander เนาะ ตอนนี้ป้อมกำลังได้เปรียบเลยนะ สกอร์เสียเปรียบแต่แบบทีมของ Dirak เนี่ยดันป้อมได้ดีมากๆเลยนะครับ คือ wave ไม่ตกเลยนะ ดันเรื่อยๆนะครับ แล้วเวเลส flicker skill 2 skill 1เรียบร้อยครับ ยังไงครับคิกซี่ คิกซี่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัว สกอร์เริ่มตามมาแล้วนะครับผม แล้วเปิด ulti tank ให้เลยครับ ulti ก็สามารถกัน damage จากป้อมได้นะครับ ยิง ulti ไป1ทีไม่ตายนะ ค่อนข้างดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ โล่ ulti ของ Dirak เนี่ย โอ้โห เพื่อนตายนะ ยังไงครับ ดักพุ่มเปล่า เพื่อนตายหมดเลยนะ ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเขาก็จะใช้ skill 2ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย skill 1เนาะ เนี่ย เอา skill เช็คพุ่มให้เพื่อนได้นะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นมงกุฎเวทนั่นเองนะครับผม โซนให้เพื่อนนะ เพื่อนเอา dark อยู่นะครับ นี่ก็ได้ป้อมกลางแล้วนะครับผม โอ้โห แต่บอลดัมขอโดนนะ ตอนนี้สกอร์ตามนะครับ แต่ว่าป้อมนำมากเลยนะ คือทีมของ Dirak เนี่ยรักษาป้อมดีมากเลยนะครับ เหลือทุกป้อมเลยนะครับผม ได้ไปแล้วครับผม 2 บาแลกนะ จากด้านบน แล้วผลักไปอ้อยเรียบร้อย 1 ตัว flicker มา ซีตายครับผม แล้ว ulti ใส่ลัมเบอร์ โอ้โห ลัมเบอร์น่าจะ flick หนีนะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็อัพ skill 1 เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็ออกเป็น Evil Secret เนาะ อีกทางเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ป้อมเกือบหมดแล้วนะ เหมือนว่าจะเกิดการกระตุกนิดหน่อยนะ เวเลตายครับ แล้วก็ คิกซี่นะ ตาย2ครับผม แล้วอีกฝั่งจะไฟท์ด้วยนะครับ ตาย4แล้วเหลือลัมเบอร์ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ Dirak ไม่สนแล้วครับ ตีป้อมครับ ตีป้อม ก็จบลงกันไปแล้วนะครับผม เกี่ยวกับการเดินเกมของ Dirak อันดับ1ประเทศไทยนะครับ เกมนี้คือไม่ตายเลยนะครับ Dirak ทีมเล่นกันดีมากเลยนะครับ แรงค์105ดาวนะ นี่ครับผม คะแนนอันดับ1เหรียญทองเมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตาม Dirak คนนี้นะครับผม เขามีช่องทาง YouTube นะ ช่องนี้เลยนะครับผม ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ เป็นช่องของเนี้ยบคุงเองเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ